ครับผมขอบคุณด้วยนะครับสำหรับรอบนี้กันนะกับแนวเพลงของร่วมสมัยกันด้วยเองนะครับนะรอบนี้ก็เรียกว่าแถมเพิ่มเติมให้เลยนะรอบจากห้าเป็นหกผลงานเพลงนะเพิ่มเติมกันมาทีละเล็กละน้อยแล้วกันนะครับนะจะได้เรียกว่าเริ่มลงเป็นยาวๆเพิ่มเติมกันขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่เราแจ้งไปอยู่แล้วนะสำหรับค่ำวันนี้นะครับหน้าการความสนุกสนานหน้าเวทีในค่ำวันนี้นะครับเรียกว่าคุยกันแบบยาวๆแล้วนั่นเองนะครับน่าจะเป็น
ครับผม ครับผม ครับ
เกือบจะทุกค่ำคืนเลยทั้งเก้าค่ำคืนเลยด้วยนั่นเองนะครับหรือว่ายังไงถ้ามีหากการ เปลี่ยนแปลงใดๆนะครับนั่นเดี๋ยวคงจะเราจะได้แจ้งให้ได้รับทราบกันนั่นเองนะคืนต่อคืนกันไปนะครับแต่ว่ายังไงครับวันนี้ก็แนะนำเลยนะครับท่านใดยังไม่ได้ร่วมทำบุญนะครับแล้วก็อยากจะร่วมทำบุญในบรรยากาศพื้นที่ตรงนี้ของมหรสพรำวงในค่ำวันนี้นะครับเรามีกล้องนะครับนะกล่องปัจจัยอยู่บริเวณด้านหน้าเวทีเลยนะครับตามกำลังศรัทธาของทุกท่านเลยนะครับนั่นเรียกว่าได้ต่อบุญกันต่อยอดกันวันนี้จะได้เปิดวันแรกกันนะครับได้แตะหลักล้านกันเลยทีเดียวนะครับนะสำหรับยอดปัจจัยทั้งหมดที่ทุกท่านได้ร่วมทำบุญกันนั่นเองนะครับหรือว่าทางนี้ก็อีกหนึ่งทางนั่นเองนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ครับวันนี้สองต่อเนื่องกันไปนะยังไงฝากประชาสัมพันธ์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผม ครับ อ่า ครับ ครับ
เพลงต่อไปนะครับนะกลับมาร่วมสู่กันนะครับกลับไปช่วงของย้อนยุคกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังมีสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยทั้งขาย้อนยุคทั้งขาร่วมสมัยกันนั่นเองนะขออนุญาตสลับกันไปเรื่อยๆก่อนละกันเดี๋ยวชั่วโมงสุดท้ายนี่เน้นหนักให้สำหรับวัยรุ่นอ่านะครับในชั่วโมงสุดท้ายกับร่วมสมัยกันด้วยนะแต่ว่ารอบนี้ย้อนยุคเริ่มจากรำวงกัน
อ่าฮะ ร่วมสมัยอ่าฮะ อ่า ครับผม
นะครับต่อมัทโนวาและปิดท้ายสามชาตินั่นเองครับพร้อมกันแล้วก็เรียนเชิญได้เลยครับ
อ่ะเรียนเชิญเลยครับผมในช่วงนี้เริ่มต้นในจังหวะรำวงกันก่อนครับ แม่ครัวคนดีเย็นนี้จะแกงอะไร บอกหน่อยได้ไหม พี่นี้จะไปกินด้วย แกงมะละกอขอไปกินสักถ้วยได้กินข้าวสวยน้องประจา ของพี่ แม่ครัวก็ช้าอย่าหาว่าพี่เสกสรร บ้านอยู่ใกล้กันน้องทุกวี ในครัวนมนั้นมันตรงบ้านพี่ แอบมองคนดีตั้งเกือบปีแล้วนะ มือน้อยๆน้องก็รอยกระริบ มือซ้ายหยิบของมามือขวาวาง